วัด
วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ขุนจันทร์ ภาษีเจริญ
ครับชื่ออย่างเป็นทางการ ชื่อทั่วไปน่าจะเป็นวัดขุนจันทร์ มีเก๋าข้าวเหนียวไก่ทอดด้วยเนี่ย
เออนี่แหละกำลังอร่อยเลยกำลังหิว
อยู่คนละวัดจริงๆเลย
คนละวัดใช่ไหม
เราต้องขี่รถข้ามฟาก
นี่จอดนี่ก็ขึ้นสะพานนี่เร็วกว่า
อ๋อเดินข้ามใช่ไหมฮะ
เดินข้ามนี่คนเดียว
อ๋อโอเค ครับผม
มอไซค์จอดนี่
ตอนแรกผมนึกว่า
อ๋อ
วัดเดียวกันนะ
นี่วัดปากน้ำ นี่กำลังเจ๋วเลยอากาศแดดมันกำลังถ่าย
นี่ก็จะเป็นหลังองค์พระนะครับในเขตวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ
นี่คุณจัน
เดี๋ยวเราจะไปภายในวัดกันนะครับ ตอนนี้ก็ แดดร้อนมากนะครับผมดูลักษณะเหมือนจะครึ้มมาครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว เดี๋ยวจะไปข้างในกันต่อนะครับ แต่ดูแล้วโหองค์บัลเริ่มนะครับผมความสูงก็น่าจะตึก20 ชั้นได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินผ่านข้ามสะพานลอยนี่ไปนะครับ บรรยากาศรวมๆโอ้ ภายในวัดก็มีคลองหลังวัดนะครับผมเลี้ยงปลาในปลาสวงปลาสวาย อย่างเยอะเลยนะครับ มากับทีมนะครับผมนี่ผู้ชำนาญการนะครับมาประจำนะครับ ในรอบทุก
มาประจำในครั้งแรก
อ๋อครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกครับ
อ้าวหรือว่ามาประจำ
ครั้งแรกในชีวิตคุณดูดิครับมีเหี้ยเลยครับเห็นไหมลอยนั้นตุ๊ป่องตุ๊ป่อง
โอ้โห พอมาก็เจอเพื่อนทันทีครับผม
นะ
มาแล้ว
มานะครับลอยนะ
เพื่ อนในตำนาน
สบายใจ
<laughs> ไปเราไปทางนู้นกัน
จะเดินตรง
ไหว้พระราหู
สถาปัตยกรรมของวัดขุนจันทร์ ขุนจันทร์ใช่ไหม
วัดขุนจันทร์ครับผมในเขตวัดขุนจันทร์นะ
จะเป็นวัดเก่าแก่ อยู่พอสมควร โอ้แดดสุดๆเลย
แดดอย่างร้อนนะครับผม
อยากจะแก้ผ้าให้รู้แล้วรู้รอด
ประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วนะครับ แต่มาแล้วโอ้โหบรรยากาศครั้งแรกก็ถือว่ามาดูว้าวเลยนะครับผม สวย แต่มาช่วงเย็นจะดีนะไม่ร้อน
คนนี้ว้าวอย่างเดียว ว้าวร้อน
ว้าว
โอ้ตรงนี้เนี่ยถ่ายสวยมากเลยขอถ่ายแบบไวๆหน่อย
นี่ครับบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นในเขตของพระนอนนะครับ
สวยมาก
ฝั่งสะพานที่อยู่เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นนะครับตรงนู้น บรรยากาศเรือนไทยหลังเล็กนะครับ สวยมากครับบรรยากาศรวมๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดภาษีเจริญหรือวัดปากน้ำนั่นเองนะครับ เส้นทางลัดเมื่อกี้นะครับ ได้เดินมาถึงนะครับผมในวัดปากน้ำนะครับ องค์ใหญ่บเริ่มเทิมนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ อย่างสวยครับผมเหลืองอารามทั้งองค์นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพระ มหาเจดีย์ มหารัตมงคลนะครับ นี่ก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะครับ มีต้นพุทราไหมครับผมออกลูก บรรยากาศโดยรวมนะครับ เดี๋ยวจะไปฝั่งด้านหน้าองค์กันนะครับ ว่าไงเจ้าแมวเมีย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 ว เมียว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  เมียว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  ว่าไงเจ้าแมวน้อย เมียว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  องค์ปราสาทอย่างใหญ่นะครับในมหาเจดีย์นะครับ ไปข้างหน้ากันนะครับข้างหน้าองค์พระกันนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เดินทางมาในวัดปากน้ำนะครับ นี่ครับ ป้ายเริ่มเทิมวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ ในโบสถ์ปิดครับผม แต่ภายในร่มรื่นมากครับรู้สึกเข้ามา สงบยังไงไม่รู้ครับ น่าจะท้องตัวนี้ ร่มรื่นมากนะ บรรยากาศประมาณบ่าย 1บ่าย 2นะครับ บรรยากาศนี้บอกเลยครับครั้งแรกนะที่ได้มาตรงนี้